เอ๊ะ อะไรอยู่ข้างหลังวะไอ้ดุน
ทำไมมันจะเต้นลีลาดไงเนี่ย
อืม ใครจะมาเต้นดีลาดเราอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวถือดาบไปก่อนดิ หันไปดูก่อนอะไรเอ๊ะ
เฮ้ย
คุณขอขอโทษ
ขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
เสียงเป็นอะไรอะเฮ้ยเสียงเป็นอะไร
อย่าเพิ่งทักดิ
เมื่อกี้เสียงไม่ได้เป็นอย่างนี้อ่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็พูดแบบนี้แต่แรกแล้ว
เอาเหรอเปลี่ยนเสียงก็มาบอกเราเหรอ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณเออ
ฉัน เออ ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วค่ะพอดีว่าฉันวิ่งหนีโจรมาฉันกลัวว่ามันจะทำร้ายฉันอะไรอย่างนี้ฉันกลัวมากฉันไม่รู้ว่าฉันทำยังไงฉันกลัวมากเลยค่ะคุณ
ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
คุณต้องช่วยฉันด้วยนะคะถ้าไม่ได้คุณอ่ะฉันต้องแย่แน่ๆเลยแหละค่ะ
ครับ
โอ้ย โอ้ยฉันลืมตัว ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ถือครับ
ค่ะ
เออ ผม ผมชื่อว่าวายุนะครับตอนนี้เนี่ยผมวายุอยู่ตรงนี้แล้วคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเลยผมจะดูดูแลคุณอย่างดีเลยไอ้พวกโจรเนี่ยมันกระจอกมันไม่มีฝีมือมันตาขาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันไม่ใช่โจรจริงๆหรอกมันเป็นโจรเก๊ครับ <laughs> ใช่
จริงเหรอคะ ถึงว่าสิ
โจรฝึกหัด
โอ้โห
มันมันโง่อะ
ค่ะ
<laughs> ผมจะดูแลคุณเองครับ
ค่ะ
ผมชื่อวายุนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อสถานะตอนนี้ก็ โสดอยู่ด้วย ว่าแต
ค่ะ
่ <laughs> คุณผู้หญิงเอ่อชื่ออะไรเหรอเอ่อ
นารีค่ะฉันมีชื่อว่านางสาวนารีนะคะนามสกุลของฉันศรีสยามฉันเนี่ยเป็นคนเดียวในโลกใบนี้เลยค่ะที่ทำกับข้าวเก่งที่สุดในโลกเลยค่ะคุณเล็กอย่างนี้นะคะถ้าคุณอยากจะลองชิมนะคะโทรมาได้เลยค่ะเบอร์โทรนะคะนะคะศูนย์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 ค่ะอีกช่องทางนึงค่ะอินสตาแกรมนะคะ underscore จุดจุดจุด
ลีเหรอครับ ลีสยาม ศูนย์ศูนย์
N ตัวใหญ่ถ้าคุณ follow มาแล้วดิฉันจะตาม follow คุณกลับเองค่ะ
เบอร์โทรศัพท์อะไรนะครับศูนย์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 เหรอครับ
ค่ะ
เนี่ยถ้าจะติดต่อเขามึงอะโทรไปที่ศูนย์
ค่ะ
พูดแรง <laughs> เออคุณน่ารักมากเลยครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แต่ว่าคือผมอะอยากบอกให้คุณรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วผมเนี่ย เป็น คนตรงๆนะครับ
ค่ะ
เออ ตรงนี้ยังว่างรอคนข้างๆมาเติมเต็มอะครับ
ว้า ไม่เขินนะ
ตรงนี้ก็ว่างนะเหงามากด้วย
<laughs>
ไม่เล่นกับกูเลย
คุณโสดจริงๆใช่ไหมอะคะ
นะ ใช่ครับ
ค่ะฉันก็โสดเหมือนกัน
คุณชื่อเอ่อชื่อนาลีใช่ไหมครับ
ค่ะ
และโสดด้วย
ค่ะ
อืมผมว่าผมไม่เรียกว่านาลีได้ไหม
อ้าวแล้วคุณจะเรียกอะไรล่ะคะ
ขอเรียกว่าที่รักแทนได้ไหมครับ
ว้า
เออ
จีบกันส หน้ากู
แล้ว
เขิน
ผมว่าถ้าหากว่าคุณโสดแล้วผมโสดเนี่ย
ค่ะ
เรา <laughs> เราเป็นแฟนกันเลยดีไหมครับคุณอาลี
เฮ้ย คุณ คุณพูดอะไรออกมาเนี่ย
อ้าว
โห คุณไม่ให้เกียรติฉันเลยนะคะเพิ่งเจอกันครั้งแรกคุณพูดจาแบบนี้ได้ไงอ๋อ คุณพูดแบบนี้น่ะ
ขอโทษครับคุณอาลี
มันจะดีนะ
มันจะดีเหรอ
อืมใช่